สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีนะครับพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในเรื่องของการพยากรณ์ดวงในก่อนที่จะสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับว่าชาว วันพฤหัสบดีนะครับจะมีสถานการณ์ใดเกี่ยวกับการงานการเงินความรักของท่านที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงก่อนที่จะสิ้นปีนี้นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ให้ชาววันพฤหัสบดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับและก็ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานั้นนะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงให้กับผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาววันพฤหัสบดีก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับจะเป็นไปในสถานการณ์แบบใดบ้างนะครับในสถานการณ์ต่างๆของ ชาววันพฤหัสบดีนะครับในเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องของความรัก นะครับที่จะ มีเข้ามาเกิดขึ้นเจ็ด ถ้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีไอเดียอะไรมากมายนะครับที่ชาววันพฤหัสบดีอยากจะทำอยากดำเนินการมีความปรารถนามีความใฝ่ฝันนะครับอาจจะเป็นโครงการสำคัญสำคัญดีๆนะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะนำมาเริ่มต้นให้สู่เป้าหมายของความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับมีไอเดียอะไรมากมายนะครับที่เป็นช่วงโดดเด่นในการคิดความใฝ่ฝันความปรารถนา ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นชาววันพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเตรียมโครงการนะครับของใครหลายๆท่านนะครับของชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีการ วางโครงการในการจะขยับขยายหรือทำธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นอาจจะเปิดรับบุคลากรในช่วงนี้นะครับหรือบางท่านมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงองค์กรเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อาจจะมีการ รับพนักงานมาเพิ่มเติม ที่จะเกิดขึ้น หรือการวาง กลยุทธ์ในการที่จะสร้างอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีรอในเรื่องของผู้ที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการที่จะดำเนินการนะครับซึ่งอาจจะเป็นความใฝ่ฝันปรารถนาของท่านกับโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่จะเริ่มต้นแล้วก็มีการวางแผนอาจจะมี เรื่องของการเงิน ทุนนะครับที่บางทีอาจจะของตนเองแม้จะมีพอก็ตามอาจจะมีสถานการณ์ของการเก็บสำรองไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะบางส่วนนั้นนำมาลงทุนแล้วก็นำบางส่วนนั้นเก็บไว้เพื่อความปลอดภัยเพื่อสำรองแล้วก็อาจจะรอในเรื่องของอาผู้เข้ามาเป็นร่วมหุ้นนะครับในการที่จะร่วมทำธุรกิจด้วยกันก็เป็นช่วงของการเตรียมโครงการวางแผนอะไรที่จะไปสู่ ความเติบโตกับการดำเนินการอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ บางท่านก็มีโอกาสนะครับอาจจะนำอะไรที่เป็นผลงานเก่าๆนะครับหก ถ้วย ที่เคย สร้างผลงานเคยเป็นผลงานชิ้นโบแดงมาแล้วเคยความสร้างความสำเร็จแล้วนะครับจึงอาจจะมีไอเดียขึ้นมาใหม่นะครับในอันที่จะนำมารีเทิร์นกันใหม่มาสร้างโอกาสของความสำเร็จกันเกิดขึ้นใหม่นะครับก็เป็นช่วงดีๆของการที่จะสร้าง ธุรกิจที่เคยสร้างผลประโยชน์มากมายแล้วนะครับก็จะนำมานะครับพยายามจะบอกมานะครับ The Hermit นะครับ ภูมิความรู้ภูมิสามารถของท่านจะนำพาสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับก็มาเสริมเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มทักษะไอเดีย ที่ดีๆกว่าเดิมนะครับหรือบางท่านอาจจะได้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ในด้านความคิดต่างๆนะครับที่มาช่วยคิดช่วยวางแผนในเรื่องของที่ท่านจะทำโครงการอะไรก็ตามนะครับและก็บางท่านก็จะนำในเรื่องของแนวทางเก่าๆก็ได้นะครับที่อาจจะเป็น เคยสร้าง ความสำเร็จมาแล้วนำเทคนิคหรือวิธีกลยุทธ์นั้นมาใช้นะครับเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ราชินีถือดาบนะครับการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหรือได้รับคำสนับสนุนที่ดีนะครับที่ทำให้ท่านนั้นรู้จักยืดหยุ่นปลอนปลนนะครับหรือในเรื่องของการบริหารการงานที่ร่วมกับลูกน้องบริวารก็ตามนะครับก็จะได้มีการรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือรู้จักหลักธรรมะนะครับมาบริหารในเรื่องการงานธุรกิจนั้นเพื่อเดินหน้าไปสู่ความสดใสอาจจะนำในเรื่องของพรหมวิหารสี่มาใช้นะครับเพื่อให้เข้าใจกันในทิศทางที่ดีให้มีความ สนิทสนมกลมเกลียวมีเมตตากรุณาต่อกันซึ่งกันและกันในระหว่างลูกน้องหัวหน้านะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนในการงานธุรกิจนั้นเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีเรียกว่ารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับรู้จักเข้าใจลูกน้องลูกน้องก็รู้จักเข้าใจใน ความคิดความอ่านของหัวหน้านะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการปลนปลนผ่อนคลายแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความสดใส ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การเป็นแท็กทีมกันในทิศทางที่ดีสามเหรียญนะครับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจด้วยความสามัคคีด้วยความใส่ใจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะมีอะไรปัญหาเข้ามาก็ตามนะครับก็จะมีการคุยกันประชุมกันเพื่อทำความเข้าใจหรือในช่วงนี้นะครับการเจรจาใดๆก็จะเกิดความสำเร็จการเจรจากับหุ้นส่วนอะไรก็จะมีการตกลงกันในแนวทางที่ดีมาร่วมแรงร่วมใจนะครับในการที่จะดำเนินการไปด้วยกันหรือการที่ใครทำในเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่นะครับก็จะได้รับพลังของการสื่อสารในทิศทางที่ดีที่จะได้รับคำตอบกับผลประโยชน์ผลตอบรับเข้ามาในทิศทางที่ดีการทำงานร่วมแรงร่วมใจกับผู้อื่นถ้าก่อนหน้านี้นะครับที่อาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจบ้างอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับจะมีการสนิทสนมกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีที่จะมี เข้ามาผูกพันสามัคคีในการที่จะเป็นทีมเวิร์กที่ดีที่ดีต่อกันที่จะส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จให้เกิดขึ้น แล้วก็ไปไปต่อมานะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นความเป็นเสถียรสีไม้เท้านะครับคู่รักคู่ครอง ก็ตามก็เป็นพลังที่ดีนะครับที่เป็นพลังเข้มแข็งให้ เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลให้การคิดตัดสินใจอะไรนั้นออกมาในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าคนรักไม่ได้สร้างปัญหาให้เป็น เกิดขึ้นในการงานนะครับก็เป็นพลังที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีของคนรักคู่ชีวิตก็ตามใครที่มีคู่นะครับที่มีความส่งเสริมด้วยความแข็งแรงอย่างมั่นคงนะครับหรือใครถ้าไม่มีในเรื่องของคู่รักชีวิตนะครับก็จะมีไปเพศตรงข้ามหรือเพื่อนร่วมงานในองค์กรเดียวกันนะครับหรือหุ้นส่วนนะครับที่มีความเป็นเสถียรอย่างที่กล่าวนะครับหุ้นส่วนก็มาด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งมาเป็นพลัง ในการที่เสริมร่วมแรงร่วมใจร่วมหุ้นลงทุนที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตและก็สร้างความเป็นเสถียรมั่นคงกับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับกับการบริหารอย่างมีคุณภาพคุณค่าราชินีถือเหรียญนะครับที่ บริหารด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยไอเดียที่ดีๆนะครับก็ทำให้ท่านนั้นบริหารการงานธุรกิจนั้นสู่เป้าหมายสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ทางการเงิน เข้ามานะครับกับผลประโยชน์ที่ได้รับต่อไปกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเสถียรเดอะมูนนะครับอาจจะมีสถานการณ์ให้กังวล นะครับที่เกิดขึ้น ให้กับชาววันพฤหัสบดีนะครับที่อาจจะมีเข้ามากับการเริ่มต้นกับไอเดียใหม่ๆอาจจะมีไม่ค่อยแน่ใจบ้างนะครับที่บางท่านอาจจะมีนะครับที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีเรื่องของการที่อาจจะไม่ค่อยแน่ใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันก็ได้อาจจะกังวลกับในช่วงเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับที่อาจจะทำให้มีความกังวลอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็จะมีสัญชาตญาณที่ดีนะครับในการที่จะผ่อนคลายในการที่จะ ผนวกพลังที่จะไปสู่ ของความเข้าใจความเชื่อมั่นในทิศทางที่ดีนะครับที่ได้ทั้งความ รู้การเรียนรู้อะไรที่ดีๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้ก็มาเป็นที่ปรึกษานะครับมาหรือบางท่านมีโอกาสได้รับการเกื้อกูลจากคนที่ เป็น ผู้หญิงนะครับที่อาจจะเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในการส่งเสริมแนะนำแนวคิดต่างๆที่มาช่วยในการตัดสินใจของท่านอะไรที่มีกังวลไม่แน่ใจอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาช่วยคุยช่วยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นออก ในสถานการณ์ที่มีการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ดีที่จะไปสู่ความเติบโตต่อไปนะครับที่จะเกิดขึ้น ก็ไม่ได้คิดหรือตัดสินใจเพียงลำพังนะครับมี การสนับสนุนจากบุคคลอื่นจากทีมงานในที่ดีนะครับแล้วก็การงานก็จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จสิบเหรียญนะครับที่จะเข้ามากับความเติบโตที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามากับผลตอบแทนอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัว อย่างมั่นคงต่อไปนะครับแล้วก็การมีโชคมีลาภกับความสำเร็จนะครับยกระดับทางการเงินเข้ามานะครับเด็กถือเหรียญสิ่งที่วางโครงการอะไรใหม่ๆก็จะเจริญเติบโตยกระดับนะครับไปสู่ของการได้ ดำเนินโครงการแล้วก็สู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะได้รับการมีโชคมีลาภก็มามากกว่าเดิมนะครับก็ไปสู่ของการได้พิจารณาบางคนก็ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับทางการเงินเงินเดือนหรือในเรื่องของการได้รับการเลื่อน ตำแหน่งที่มากกว่าเดิมนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความเติบโตยกระดับความรุ่งเรืองในเรื่องการเงินนะครับการเงินก็มีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นไปสู่ของการเป็นผู้มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับและก็อะไรที่รอในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามานะครับก็กำลังจะสำเร็จเข้ามาเจ็ดเหรียญนะครับที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงทางการเงินทางผลประโยชน์ให้กับชาววันพฤหัสบดีต่อไปในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้การงานการบริหารงานของ ชาววันพฤหัสบดีนะครับที่ทำงานลำพังก็ตามหรือทำงานร่วมงานกับผู้อื่นก็ตามนะครับที่มีการร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีที่สู่เป้าหมายเดียวกันกับการบริหารอย่างมีคุณภาพการร่วมทีมอย่างแท็กทีมที่เต็มที่นะครับก็ทำให้ไปสู่ความสำเร็จเป้าหมายด้วยภูมิความรู้ด้วยคำแนะนำที่ดีนะครับก็เกิดความสำเร็จไม่ว่าอะไรก็ตามดำเนินการใหม่ๆหรืออะไรที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็สร้างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้อะไรที่รอในเรื่องของผลประโยชน์ก็จะมีเข้ามากับความสำเร็จนะครับแล้วก็ยกระดับความสำเร็จนั้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเติบโตต่างการเงินต่างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาให้กับชาววันพฤหัสบดีอย่างมั่นคงต่อไปนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีทางการงานไม่ว่าจะเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆนะครับก็จะ ไปสู่เป้าหมายของการสนับสนุนสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีแม้ท่านจะมีความวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านรู้จักผ่อนคลายรู้จักนำความคิดของผู้อื่น นะครับคำแนะนำที่ดีๆหรือคำที่ได้รับการปรึกษาจากผู้รู้ผู้ มีความสามารถมีประสบการณ์มาแนะนำก็สู่ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเป็นเสถียรอย่างมั่นคงต่อไปที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จเพราะว่าสิบเหรียญนั้นในเรื่องของกรรมะนะครับในเรื่องของการงานของท่านโดยเฉพาะที่จะมีความสำเร็จและก็มั่นคงที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามานะครับในเรื่องเส้นทางการเงินนะครับการเงินก็เติบโตในทิศทางที่ดีนะครับที่ยกระดับยกระดับการเงินที่ไปสู่ทิศทางของความร่ำรวยเข้ามานะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จกับการงานที่มั่นคงนะครับการเจรจาอะไรการเป็นนายหน้าอะไรช่วงนี้นะครับการ เป็นเซลล์อะไรต่างๆที่ได้รับออเดอร์เข้ามาแล้วมีผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นอะไรที่มีเข้ามามากมายนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินบางทีเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆที่มีผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับบางคนก็เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีการ มีผลประโยชน์ในความต่าง กับการซื้อมาและก็การจำหน่ายออกไปนะครับที่สร้างผลประโยชน์ตอบแทนมากมายนะครับก็ยกระดับทางการเงินให้ มีเข้ามากับชาววันพฤหัสบดีอย่างรุ่งเรืองต่อไปบางท่านก็มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะครับก่อนสิ้นปีนี้เพราะสิบเหรียญขึ้นมาก็มีโอกาสนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ได้รับโอกาสการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆที่จะมาเติมเต็มต่างการเงินได้ด้วยนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดนั้นหลายๆท่านก็น่าจะยังโสดต่อไปนะครับเพราะว่ายังไม่เกิดสถานการณ์ความรักอะไรที่ให้เกิดขึ้นให้ เห็นเข้ามาในช่วงนี้นะครับมีแต่ในสถานการณ์ของคนที่ อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นนะครับรักกับตัวเองนะครับบางคนก็ เปิด ไม่เปิดเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ก็มาอย่างตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้นะครับแม้แต่บางคนแม้จะมีความรู้สึกพึงพอใจใครอยู่สักคนก็ตามนะครับแต่ก็ เพียงแต่เฝ้ารอดูสังเกตการตามสืบตามส่องอยู่เท่านั้นนะครับยังไม่ได้ มี อะไรในการที่จะสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับไพ่เจ็ดถ้วยนะครับใครเข้ามาก็แค่คบคุยคุยในฐานะคนรู้จักในคนที่เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรก็ตามแต่นะครับที่คบกันไปคุยกันไปในฐานะเพื่อนร่วมโลกเท่านั้นนะครับและก็บางคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ใน สิ่งรอบข้างในปัจจุบันนี้นะครับที่บางทีนั้นก็เห็นอะไรที่ทำให้ สร้างความไม่แน่ใจให้เกิดขึ้นในการที่จะมีความรักนะครับก็เลยแบบอยู่โสดๆต่อไปนะครับส่วนบางคนถ้าหากว่ามี ความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาได้ด้วยบางทีนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะรักเก่าๆนะครับของบางคนที่อาจจะมีเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นรักเก่าที่เคยจางหายกันไปแล้วนะครับ อาจจะกลับมาพบมารีเตือนมาเจอกันใหม่กันอีกครั้งหนึ่งที่จะมาสร้างความผูกพันหรือบางทีอาจจะเป็นใครที่กำลังพิจารณาในเรื่องของการที่จะยกระดับนะครับของคนที่เป็นเพื่อนกันนะครับ ที่อยากจะให้เป็นความรักความผูกพันขึ้นเป็นแบบชู้สาวนะครับ ที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยในสถานการณ์ของความรักนะครับ นี่ก็คือในสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักโดยภาพรวมๆนะครับ ในช่วงก่อนสิ้นปีนะครับ ก่อนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ขอให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ